Good morning.
เกิดอะไร
Good morning everybody. ว้า
โอ้ย แม่
เช้าแล้ว
น้องตื่นก่อนน้องตื่นก่อน
เช้าแล้วเช้าแล้วโอ้โห
น้องอ่ะน้องอ่ะตื่นก่อนเลย
Good morning baby ทั้งสอง นอนอิ่มไหมคะ
ก่อนเออ แล้วหมวกหนูล่ะ
โอ้โหบรรยากาศตอนเช้า
พ่อ พ่อหมวกหนูไปไหน
อยู่บนรถ พ่อ สวัสดีตอนเดี๋ยวนะทุกคนหันมาหาพ่อก่อนเดี๋ยวนะ หันมาหาพ่อก่อนได้ไหม มองพ่อก่อนแล้วบอกว่าสวัสดีตอนเช้าจ้านะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะตื่นแต่เช้า
สวัสดีจ้ะ
เอายกมือด้วยสิเอาใหม่สวัสดีตอนเช้านะหนึ่งสองสาม
ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ตอนเช้า
อ่ะพ่อพร้อมพ่ออีกครั้งหนึ่งก่อน ฮัลโหล อีกหนึ่งครั้งพ่อแล้วนะ หนึ่งสองสาม
ฮัลโหล
สวัสดีตอนเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ สวัสดีตอนเช้า
สวัสดี แค่ขวดเดียว
เช้าแล้วพี่น้องเอ้ยลูกข่อยตื่น นอนบัดที่นี่ลูกข่อย ว้าว บรรยากาศยามเช้ากับชุดนอนของเขา กินซะไม่กินจะหิว โชว์ ใส่หมวกคือเดี๋ยววะ
หนูมีอยู่แต่แต่อยู่บนรถ
นี่เหรอ อืมสบายสีเจ้าแบบนี้ ยามเช้าอากาศสดชื่นแจ่มใส กรุงเทพแบงคอก
สีแดงเลย สีแดงมันสีนะ สีแดงนะ ของสีดำ จำไม่ได้ เนี่ยเนี่ย สีน้ำตาลโทเกียวโบเป็นสีฟ้า ไหนอันนี้เหรอ นะไม่ใช่อันนี้มันคือดินสอตรงนี้ นี่ปะนี่ นี่อีบ้านนี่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 เหรอเออขอไพ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่จะต้องต้องระบายนี้ นี่เหรอ ไม่ใช่อย่างเนี้ยสีขาวเนี่ยเวลาเราเปื้อนเนี่ยใช่ไหมเราก็ระบายระบายไป ไหนบอกว่าอันไหนแล้วอ่ะ ดรเกียวจะระบายหนังสืออะไรล่ะ ไปเอาหนังสือไป
จ๊ะเอ๋
มาแล้วโอเคมาระบายได้เลย แล้วสีของแดงไปไหนอ่ะ สีแดงเหรอ สีแดงเหรอครับครับ สีแดงอีก ยังมีแล้ว มีแต่สีส้ม
มีแต่น้ำตาลแล้วนะคะ
<coughs> มีสีน้ำตาลเหรอ น้ำตาล
น้ำตาลเอามาไม่มีนะคะ
เป็นอันนี้
เอาสีเหลืองมาไม่
เกียวมีแค่นี้นะ
โอเคค่ะ
อาเกียวมีอันนี้ด้วยก็มีดินสอด้วย เผื่อเกียวต้องวาดอะไรอ้านี่ของพี่ พี่เป็น ขี่พี่เอาวันนี้เกียวนี้ แล้วก็ต้องเอาอันนี้ เอาอันนี้ไอ้ อ๋อ อ๋อพอแล้ว มันเท่าเท่ากันแล้วนี่ เฮ้ย
เลย
เดี๋ยวละ
ถ้าเออมันเอามา
พอแล้วเกียวพอแล้ว มันระบายสี
เออ
ระบายเร็วๆวันนี้จะได้ระบายมันต้องเกี่ยวเอ้ย ระบายเร็วๆมา
ก็เปลี่ยนชื่อ
ระบาย ระบาย วาง วางไว้ เนี่ยเอาไว้ตรงเนี้ย
เช้านี้นะครับ
แล้วก็ระบายสี
กินน้ำก่อนพี่น้อง ดื่มน้ำตอนเช้าก่อน
พ่อหนูปวดฉี่
อืม
หนูปวดฉี่ พ่อหนูปวดฉี่
ค่ะ ไปค่ะ
เฮ้
ไปห้องน้ำค่ะ